กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นอีกมื้อหนึ่งครับท่านผู้ชมที่แม่บัวเพิ่นฝันดีว่าซั่น เห็นปูผาขาวทั้งฝ่ายจังหวัดอุดรเขียนตัวเลขให้แดงจึ้งคืงเลยครับท่านผู้ชม3ตัว2ตัวเขียนใส่ผ้าขาวสอเมจิกสีแดงตัวบักใหญ่เมืองเกิงเลยครับท่านผู้ชม แล้วเพิ่นก็ฝันเห็นลูกแฝดเพิ่นที่เคยแทงไปแต่ว่า จะเป็นเลขชุดใดตัวใดเราต้องไปถามจากปากแม่บัวพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะ ใครท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเด้อครับท่านใดที่ว่า ตัวเลขแม่บัวบ่ค่อยแม่นบ่ค่อยเข้าให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะเป็นการเล่าเรื่องความฝันให้ฟัง เฮาก็จะใส่ใจตัวเลขคันท่านใดว่าตัวเลขน่าสนใจเฮาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะในการลงทุนนี่บ่มีไผบังคับท่านใดหรอกครับผมก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองว่าจะ ลงทุนหรือบ่ลงทุนก็บ่ว่ากัน แต่ว่าแม่บัวบอกว่าปูผ้าขาวเขียนให้ตัวแดงจึงคืง3ตัว จะเป็นตัวใดนั่นไปฟังจากปากแม่บัวพร้อมๆกันเลยครับผมเนาะแม่บัวเพิ่นนั่งอยู่ข้างหน้ากล้องแล้วครับผม กราบสวัสดีครับแม่บัวกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็คือจั่งว่าฝันล่ะแม่
ฝัน
ว่าสิตอนแรกว่าสิถามความฝันก่อนเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าถามเบิ่งคร่าวๆนะรายละเอียดคร่าวๆแต่ว่าแม่บัวเพิ่นบ่ให้ถามนะคะเพิ่นสิบอกเลยในคลิป เพราะฉะนั้นนะคะเราก็สิมาฟังเบิ่งพร้อมกันเลยนะคะว่าแม่บัวฝันว่าจั่งใดนะคะท่านผู้ชม แม่ฝันว่าจั่งใด
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะ ฝันคือจั่งว่า คือว่าได้ไปหา บักหอย ไปขัวหอย ได้กะต่าหอยศอกไปกับเสียม
อืม
ลงไปทุ่งนา ลงไปทุ่งนา ไปเห็นนั่น ผู้ชายฝาแฝดสองคน เป็นหนุ่มมาละ เป็นบ่าวแล้ว
จ้ะ
คนคือคนจีนนี่ ขาวงาม รูปหล่อพร้อม
โอ้ รูปหล่อ
รูปครั่งดังคม
หน้าทั้งดังคม
รูปหน้าครั่งดังคม เพิ่นก็นั่งอยู่เนาะ นั่งอยู่โพน อยู่ข้างโพนนะ
ค่ะ
เพิ่นคุยกัน เพิ่นปีโป้งนะ ตีโป้งกัน
เล่นกันอยู่สองคน
เล่นกันอยู่สองคน อยู่โพน
ค่ะ
อยู่โพนนั่นล่ะ
ฝาแฝดนี้แม่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่ เห็นเป็นแบบหน้าตาชัดเจนบ่
หน้าตาชัดเจน แต่ว่าเป็นคนจีน แต่ว่าหั้นจื่อบ่ได้
ก็ยังว่าหน้าทางดังคมก็ยังว่าอยู่นั่นเอง
อันจำหน้าบ่ได้ดอก แต่ว่าคือเก๊ก
อืม
ฝาแฝดสองคนน่ะผู้ชาย
จ้ะ
บัดเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นตีโป้งไป อันหมอหนึ่งหั้นว่า 24 เพิ่นว่า หมอหนึ่งน่ะ 28 เพิ่นว่า เพิ่นตีโป้งกันนะ
ค่ะ
24เพิ่น
พอยิงสูบกัน
เป่าซิงสูบ
สองไอ้น้องผู้หนึ่งว่า 24
สองไอ้น้องผู้หนึ่งว่า 24 ผู้หนึ่งว่า 28 ก็เลยว่า ก็เลยไปถามเพิ่น พากันเฮ็ดอิหยังกัน ตีโป้งกันซื่อๆดอกยายเพิ่นว่า อันทั้งลุ่มมันนี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันอยู่กระท่อมนั่น ก็เลยว่า เฮ้ยเพิ่นมาเข้าทรงกันเด้นั่นเพิ่นว่า
เอาตั้งมีอีกกลุ่มหนึ่งบ่
แม่นมีอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
มีอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นมาเข้าทรงกันเด้นั่นยายว่าซั่นไปเบิ่งเอาติล่ะเพิ่นว่า บัดนี้พอมันก็เลยบอกว่าไปเบิ่งก็เลยย่างลงไป
เออ
ไปเป็นคือกระต๊อบกระท่อมมัน
อื ม
ปู่ผมขาวผมยาวนั่น
เอาเวลาเว้าน้ำกล่องรถจะได้บอกกับ FC นี่
ปู่ ผมยาวเนาะก็เห็นมันลงไปบัดนี้
ค่ะ
แม่น
ไปเห็น นั่น ไปเห็นตั้งแต่ปู่เด้แต่ว่าบ่เห็นผู้อื่น
ค่ะ
บ่เห็นไผเห็นแต่เพิ่นผู้เดียว
ปู่ทั้งอุดรนั่นบ่
ปู่ทางอุดรนั่นเพิ่นว่า อีเก้มึงมาหยังเพิ่นว่ามึงพายอั่น กระตามาหยังกับเสียมเพิ่นว่า
อีเก๋
เออเพิ่นเอิ้นมีแต่เอิ้นอีเก้เนาะ
ค่ะ
อีเก้มึงมาหยังเพิ่นว่า โอ้ยก็ว่ามาหาหอยเนาะปู่ มาหาหอยก็บ่ฮู้ว่าปู่อยู่นี่ล่ะก็มาตัวอันนั้นมีเด็กน้อยผู้บ่าวสองคนนั่น มาบอกว่ามาไปพุ่นไปพุ่น เพิ่นสิเข้าทรงกันเพิ่นว่า มึงผ่านมาหยังมึงฮู้อยู่บ่ว่าผู้ใดสองคนว่าซั่น โอ้ยก็บ่ฮู้ล่ะเนาะ
เออ เออ
บ่ฮู้ล่ะปู่ มึงฮู้อยู่บ่ลูกชายมึงได้สองคนนั่นเพิ่นว่าฝาแฝดเพิ่นว่า
นั่นว่าล่ะ
อืม
เออ
ฝาแฝด
โอ้ยก็บ่ฮู้ล่ะเนาะคันฮู้ก็ อันนั้นท่อนแล้วว่าซั่นมาอยู่นำกูล่ะเด้นี่สองคนนี่เพิ่นว่าแฝดสองคน
ว่า แล้วว่าคันเลาฝันแนวนี้ ลูกแฝดบ่แม่นจะลูกเลาบ่เพราะว่
แฝด
บ่ได้คิดเลยนี่
าคือจั่งเจ๊กจั่งจีนเลาเว้านำแล้วก็
สอง
อันนี้หยังนะ ดังโด่งหยัง
ดัง
หน้าทางดัง
ต่างๆเนาะเป็นแฝด
แม่นหน้าข้างดัง
คม
อืมหนูคิดว่าเอ๊ะบ่แม่นลูกแฝดเลามาบ่
คม กูเอามาเลี้ยงไว้ตัวมึงเบิ่งติละเบิ่งเอาโลดนั่นมันเล่นอยู่ข้างโพนเพิ่นว่า มาเพิ่นว่ามานั่งเบิ่งนำเขานี่เขาหลายคนอยู่ตัวว่าซั่น หลายคนอยู่ไสปู่หนูคือบ่เห็นคน เอ้ามึงบ่เห็นซะบ่เต็มกระต๊อบกูอยู่นั่นว่าซั่นนั่งเต็มอยู่แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นผู้เดียว
ค่ะมีเพิ่นแนมเห็นผู้เดียว
เออมีเพิ่นแนมเห็นผู้เดียว
จ้ะ
หลีกหลีกหลีกสูเพิ่นว่า หลีกให้อีเก้มันนั่งเพิ่นว่า
อืม
นั่งลงเพิ่นว่ามึงบ่อยากได้นำเขาเพิ่นว่า โอ้ยก็อยากได้อยู่แล้วปู่มาหากับปู่มาหาขัวหอยมา <laughs> เห็นปู่ก็สิเอาตัวว่าซั่นดอก
ค่ะ
แนวของมักเด้หั่นว่าซั่น เพิ่นเขียนเพิ่นเลยเขียนให้ เพิ่นก็เฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดล่ะเนาะ ลางเทื่อเพิ่นก็เอาอันนั้นมาเรียงไว้ เอาไห ห้าหน่วยน่ะมาเรียงไว้ เรียงแกนั่นแกนี่แกนี่แกนี่ไหหน่วยที่ห้าเพิ่นเอาตั้งกลาง
ค่ะ
ตั้งผ้าแพรขาว ตั้งผ้าแพรขาวบัดเพิ่นเลยเขียนเลขใส่ในหั้น เอาปากกาสีแดงนะปากกา อัน ปากกาอิหยังตัวใหญ่นั่น
สามีจิก
เออสอมีขีนั่นเอาทั้งหัวใหญ่เขียน เพิ่นเขียนเลขศูนย์ เลขศูนย์เพิ่นก็วงวงวงให้มันเต็มหน่วยเนาะ ก็เป็นศูนย์
โอ้จะเป็นสีแดงนี่คือ
แม่น
กลมๆเลย
แม่นสีแดงจึ่งครึ่งวงกลมเลย มันเป็นเลขศูนย์ ก็เป็นเลขเจ็ด เจ็ดก็ตัวใหญ่สีแดงก็เป็นเลขเก้า นี่เป็นเลขตัวบนเพิ่นว่า ให้บนไปสามตัวเพิ่นว่า
079
079บัดนี้ เลขล่างเพิ่นว่า เลขล่างนั่นก็เลขล่างเพิ่นให้80กูให้ได้แต่80 เลขล่างเพิ่นว่า
ห้อยเลขมันสิมีศูนย์อีหลีบ่คือจังครูบาอาจารย์บอกอีหลีบ่
ครูบาองค์ใดเว้า ที่ว่ามี
ผู้ อันของเจียมเพิ่นว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
เบิ่งเบิ่งเอาเพิ่นว่านั่นล่ะ ให้แล้ว สู้ได้แล้วสู้ก็เมือติล่ะสู้สิมานั่งเบิ่งหยังกูสะลอเสแลกูสินั่งคุยกับอีเก้สองคนเพิ่นว่า
เพิ่นบอกซุ่มที่ว่า
เออบอกซุ่ม
แม่บัวแนมบ่เห็นนั่น
แม่มแนมบ่เห็นนั่นล่ะ ไปไปเมือเพิ่นว่า ให้แล้วสู้ก็เมือตัวกูสินั่งคุยกับลูกกูเพิ่นว่า เพิ่นว่านั่งมันเขาแตกหนีมาเบิดล่ะมามามึงหยับเข้ามานี่อีเก้เพิ่นว่า มึงเห็นแล้วบ่ลูกชายมึงว่าซั่น มาอยู่นำกูเด้อกูบ่ให้มึงเด้เพิ่นว่า เอ้า อยู่ก็อยู่ตั่วว่าซั่นดอก แนวบ่ได้อยู่นำหนูแต่ มีท้องมันพู้นก็เลยว่านั่นล่ะ
ค่ะ
เป็นจั่งใดคืออั่นปู่คือได้เอามาอยู่นำก็เลยถามนะ โอ๊ย มึงก็เอาไปแล้วมึงก็บ่เฮ็ดเอาจั่งซั้นตั่วกูก็เอิ้นมาอยู่นำกูนั่นตั่วเพิ่นว่า นั่น
ค่ะ
อืม
กูก็เอิ้นมาอยู่นำกูนั่นแหล้วเพิ่นว่าก็มาเป็นลูกศิษย์กูตั่วว่าซั้น อั่น เพิ่นก็เอิ้นเอาเดะเอิ้นสองคนนั่น
ค่ะ
เอิ้นมามาว่าซั้น มาพี้มาพี้ว่าซั้น มาเบิ่งนี่ นี่แม่แท้มึงน่ะว่าซั้น มันบ่หัวซาเอาเดะอีเก้นี่เพิ่นว่า แต่เอิ้นอีเก้นะเพิ่นก็เอิ้นอีเก้
ค่ะ
เพิ่นเคยเอิ้นเนาะ ไปอั่น อุดรเพิ่นก็มีแต่เอิ้นแต่อีเก้นะ แต่ว่าเอิ้นกูเอิ้นมึงดอกบ่เอิ้นว่า ข้อยเจ้าดอกเนาะพ่อใหญ่
แม่น
เพิ่นเคยเอิ้นมีแต่กูแต่มึง
ผู้ผมขาวอยู่ทางอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรครับ
ปู่ผมขาวทั้ง แม่น บัดนี้ก็เลย มันก็
ปู่ผาขาวหรือเปล่า
มากราบไหว้เดะ
ผู้ผ้าขาวบ่ผิด
กราบสองคนกราบไหว้ แฝด อายุบ่แม่นได้ราว25 26นี่ล่ะ
อ๋อคัน
แม่นคร่าวๆ
เลาได้ออกมานี่เลาก็จะอายุประมาณ25 26
รุ่นเดียวกับไอ้ยุ้ยเนาะ
เป็น
คร่าวๆรุ่นเดียวกับไอ้ยุ้ยคันแม่นๆได้
กับน้องตุ๊กตาเนาะ
น้องตุ๊กตา
อ๋อ
สองคนนั่นน่ะ
เอาพอเที่ยงขอแย้งหน่อยหนึงนะครับท่านผู้ชมตัวเลขก็ได้ไปแล้วเนาะ แม่บัวเพิ่นเคยแท้งลูกเพิ่นเมินล่มแต่ก่อนเนี่ยพอเที่ยงเซาอยู่ในบันดูในเมือง เขาเจ้าเอาดินมาถมใหม่ลงไปเข้าห้องน้ำมันลื่น เป็นดินที่มาถมใหม่ฝนหนาฝนมันลื่นเพิ่นก็เลยแท้งเป็นลูกผู้ชายสองคนลูกแฝด
ลูกแฝด
แม่นก็เลยพากันไปถ่ายคลิปปีก่อนนี่ครับที่ไปทางอุดร ปู่ผาขาวนี่ล่ะเพิ่นได้ท่วง ว่าอีเจมึงนี่บ่เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้นำเขาเด้อว่าซั่นเขามาเกาะอยู่กับมึงว่าซั่นลูกแฝดมึงว่าซั่น เป็นปู่ผาขาว องค์ที่ แม่บัวเว้านี่ล่ะเพิ่นบ่ได้อยู่วัดดอกเพิ่นจะอยู่สำนักเพิ่นแต่ว่าเพิ่นไปมักเตือนแม่บัวว่าอีเจอีเจตั้งแต่ไปเห็นกันตั้งแต่ครั้งแรกมื้อแรกเลยครับท่านผู้ชม นี่เป็นถึงว่าแม่บัวว่าฝันเห็นเด็กน้อยฝาแฝด
อืม
ฝันเห็นปู่ผาขาว เพราะว่าเคยเห็นเพิ่นดี ช่วงนั้นตัวเลขเพิ่นกระดังแห้งได้ช่วงนั้นคนไปเอาอู้หลายแห้งครับ
คันไผได้ติดตามน่าจะรู้กันอยู่เนาะปู่ผ้าขาว
แมน แมน
ตอนแรกแอดมินได้ยินแอดมินก็เอะใจบ่แม่นลูกแฝดเลามาบ่เพราะว่าหน้าคือจั่งคนจีนคนเจ๊กจั่งซี้ จมูกโด่งเป็นผู้ชายอีกต่างหากแอดมินก็เอะใจแต่ว่าก็ฟังแม่บัวเว้าซะก่อนนะคะเนาะ
แต่ตัวเลขที่เห็นนั่นก็คือเพิ่นเขียนให้
เขียนใส่ผ้าขาวแม่นใส่ผ้าขาวเลย
079 กับ
80
80
80
อ้อ
079กับ80แต่ว่าก็อย่าลืมที่แม่บัวเว้าตั้งแต่ต้นนำก็ลองๆกันไว้มั่ง
นี่หยัง
24กับ28
เพราะ
2428
ลูกชายฝาแฝดตีเพิ่นตีโป้งกันเด้เพิ่
ที่ฝาแฝดเป่ายิงฉุบ
โอ้เพิ่นตี
น
เออ
โป่งกัน 2428
ตีโป้ง 24 ผู้นั้นก็ว่า
แม่น
บ่แน่เด้เนาะเพิ่นอาจจะมาให้โชคแม่ก็ได้เด้เนาะ
28 ผู้นี้ก็ว่า 24ผู้นึงก็ว่า28จั่งซี้นะ
เพิ่นอาจจะมาให้โชคแม่เพิ่นก็ได้เฮ็ดอยู่ครับท่านผู้ชม เดินทางกลับมาก็ได้เฮ็ดตามครูบาอาจารย์เพิ่นบอกอยู่แต่เพิ่นว่า มันบ่ชัดเจนแบบว่าเฮ็ดล่ะเฮ็ดกับครูบาอาจารย์น่ะแต่ว่ามันบ่ชัดเจนจังได๋ล่ะพอเที่ยงก็บ่ฮู้ ก็เลยบ่ทันได้ไปเฮ็ดอีกครั้งหนึงเนาะ
แม่นบ่ทันได้ไปเฮ็ดอีก
แต่ว่าก็ได้เฮ็ดอีหลีว่าเฮ็ดสองครั้งอะเด้
สองข้างกับปู่อยู่ลุ่ม
แม่น พระอาจารย์อยู่บ้านก็ได้เฮ็ด ไปปู่อยู่ปู่19ก็ได้เฮ็ด
เพิ่นบ่อยู่นำเพิ่นก็ไปอยู่นำปู่ผ้าขาวนั่นแหล้ว ปู่ผ้าขาวเอาไปเป็นลูกศิษย์เอาไปเป็นอันนั้น
ครับตัวเลขก็จะมีประมาณนี้แหละครับ มี079แล้วก็80 24 28ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะไผมักค่อยเอาไปพิจารณานะครับผมท่านผู้ชมเนาะถ้าบ่มักว่าเลขแม่บัวเพิ่นบ่ค่อยเข้าก็บ่เอาเฮาก็เบิ่งฟังเบิ่งเพื่อความสนุกสนานก็ได้
อืม ค่ะ พิจารณากันเบิ่งเอาเองนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าบางครั้งบางคราวก็เข้าอีหลีอยู่เลขแม่บัวก็แม่นบ่เคยเข้าเลยครับท่านผู้ชมบอกบางครั้งก็เข้าบางครั้งก็หลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะในการหาตัวเลข ไม่มีผู้ใดดอกจะฝันได้ที่ละหางวด6งวด7งวดบอกได้ถูกตรงเป๊ะตรงเป๊ะเนาะครับผมเนาะ ครับผมเนาะขอขอบคุณแม่บัวครับผมที่ยังแบ่งปันตัวเลขความฝันดีๆให้พี่น้องในเบื้องในชมกันครับผมไปครับไปเบิ่งตัวเลขละเพื่อว่าท่านใดอยากแคปหน้าจออยากจดไว้เนาะครับผมเนาะ
ค่ะสวัสดีจ้า
ครับท่านผู้ชมตัวเลขของแม่บัวประจำของงวดวันที่16พฤศจิกายนเนาะครับผมเนาะฝันมาไม่แม่นมาดเมื่อคืนนี้ครับผมฝันเห็นผู้ผาขาวอยู่ทั้งอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรเนาะครับผมเนาะว่าเขียนใส่ผ้าขาวให้ตัวแดงจึ้งคืงมาสั่น079 079กับ80เป็นเลขของผู้ผ้าขาวเขียนให้แต่ว่า28กับ24นี่เป็นลูกฝาแฝดของแม่บัวเพิ่นเคยแท่งไปนะครับท่านผู้ชมเคยแท่งไปเพิ่นเล่นเป่ายิงสูบกันอยู่ว่าปออีหยังก็ อันเป่ายิงชุบมันละพอเที่ยงเองก็ได้เนาะ <laughs> เพิ่นว่าคนหนึงว่าเว้า24คนหนึงว่าเว้า28ก็ให้พี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะก็เป็นตัวเลขแนวทางครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไผมักของค่อยเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะบ่มักเฮาก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานแม่บัวเพิ่นมีความฝันอยากแบ่งปันให้พี่ให้น้องอยากจะให้ฮู้นำกันกะพอเที่ยงก็นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับผมเนาะเอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีแต่ความโชคดีและโชคดีขอให้ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ให้ถูกหวยรวยเบอร์จะจับเปื้อนแสนเงินล้านกับตัวเลขของแม่บัวของงวดวันที่16นี้เนาะครับผมเนาะให้มันหมานกันสู่ๆคนคลิปนี้พอเที่ยงก็ตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บักทั่วผู้ย่ายบัวครับผมเพิ่นปลูกไว้ ผักล่างอ่างหญ้าก็ได้พอได้กินอยู่ได้ปลูกไว้ก็ได้